วันนี้ผมจะให้ดูตัวอย่างงานเลี่ยมพยัคฆราชเขาอ้อนะครับนี่ปลุกเสกยิ่งใหญ่นะแล้วก็ปลุกเสกโดยพระเกจิอาจารย์ที่แบบว่าเขาชำนาญเรื่องเสือโดยเฉพาะก็คืออาจารย์ประสูติวัดในเตาด้วยนะครับโกวาทุ่งสงพ่อท่านมหานิมิตรสำนักสงฆ์ศาลาเคียนดูชัยอันนี้ออกที่วัดพระอาจารย์รรสิริครับหรือวัดภูเขาทองพ่อท่านคล้อยที่เรารู้จักกันดีอ่ารุ่นนี้ก็ถือเป็นรุ่นที่สวยงามนะครับนี่อันนี้คือตัวอย่างนะตัวอย่างงานที่แบบเลี่ยมมาแล้วนะครับ อันนี้เราก็ ไม่มี <laughs> ไม่มีคนทำนะตอนนี้นะแต่เอามาให้ดูกันครับว่าเนี่ยสวยๆแบบเนี้ยคือถ้าท่านเช่านะมันจะได้เป็นแบบนี้นี่จะได้เป็นอย่างนี้ไปเลยอ่ะดูหน้ากล่องซิเป็นไง นี่วัดภูเขาทองควนขนุนนะครับเห็นไหมครับพัทลุงเห็นไหม พยัคฆราชเขาอ้อครับนี่ฮะอาจารย์รรสิรินะครับตอนนี้เช่าที่วัดได้เลยนะมีทั้งแบบรูปหล่อแบบนี้นะครับแล้วก็มีเป็นแบบลูกอมด้วยอ่ะลูกอมเดี๋ยวให้ดูนี่ อันนี้คือผมเลี่ยมมาให้ดูเนาะนี่ลูกอมนะผมบอกให้เล็กกระทัดรัดบางคนเนี่ยเอออาจจะไม่ชอบอะไรใหญ่ๆนะครับอาจจะไว้ด้านหลังคออะไรอย่างเงี้ยนะไว้ได้เลยอย่างนี้เลยนะครับเล็กๆน่ารักมาพร้อมกล่องเดิมนะครับนี่ งานเลี่ยมขอบไม้สวยนะอ่ะมาดูเสือดำนี่ผมชอบเป็นที่สุดเลยนี่ สวยนะ ผมเลี่ยมกับช่างต้นระโนดนะครับเข้าไปที่ Facebook ได้เลย ช่างต้นระโนดนะครับ นี่ อันหนึ่งหลายร้อยนะเนี่ยเลี่ยมแบบเนี้ย วัตถุมงคลพยัคฆราชเขาอ้อผมบอกเลยนะ แบบนี้อุดมวลสารด้วยอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะอุดมวลสารด้วยนะครับนี่ นี่ครับ มีหลายสีหลายแบบนะ มีจำนวนจำกัดด้วยนะครับผมบอกเลยว่าสวยงามมากนะครับสำหรับคนที่ต้องการเครื่องรางของขลังนะครับสายแบบป้องกันอะไรอย่างเงี้ยสายคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดเป็นมหาอำนาจอะไรเงี้ยครับอันนี้คือได้เลยนะผมบอกให้ เนี่ย อันนี้แบบงานเลี่ยมบางคนก็เอาตัวอย่างแบบเนี้ยไปก็ได้ครับเอาตัวอย่างแบบเนี้ยแคปหน้าจอไปนะครับ ผมบอกเลยว่าผมชอบมากอันนี้สีทองนี่ สวย เนี่ยท่านใดสนใจนะครับติดต่อได้นะครับ มีเกจิอาจารย์อีกหลายท่านนะครับปลุกเสกนะผมบอกให้ คือปลุกเสกทั้งหมดอะสามวาระเลยครับรุ่นนี้นะ สามวาระเนื้อเงินก็มีนะ อ่ะเดี๋ยวมาว่ากันเรื่องวาระดีกว่าวาระที่หนึ่งเนี่ย ปลุกเสกที่วัดโคกสูงครับงานนั้นนะพ่อท่านผลก็มานะแล้วก็เกจิอาจารย์หลายท่านเนี่ยเป็นพิธีพุทธาภิเษกใหญ่เลยนะครับ วัดโคกสูงนี่ก็มีพ่อท่านพลัดนะครับซึ่งเป็นเกจิอาวุโสสายเขาอ้ออยู่แล้วนะครับวัดโคกสูงหาดใหญ่สงขลาเนาะปลุกเสกครั้งแรกนะครับครั้งที่สองก็ยิ่งใหญ่เลยปลุกเสกณวัดดอนศาลานะครับก็คือการนำวัตถุมงคลเนี่ยเข้าไปเสกก็คือน้าแมวนำเข้าไปเสกกรรมการวัดภูเขาทองนะครับนำเข้าไปเสก วันนั้นน่ะมีโกวาทุ่งสงมานะครับมีพระอาจารย์ประสูติวัดในเตานะครับพ่อท่านผ่องวัดแจ้งพ่อท่านบุญให้วัดวัดท่าม่วงเนาะเออท่านมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเกจิเต็มเลยฮะแน่นผมบอกให้ นะสายเขาอ้อแน่นๆเลยนะครับแล้วก็อีกวาระหนึ่งก็คือที่วัดภูเขาทองจังหวัดพัทลุงเองนะครับนี่ผมบอกเลยว่าวัตถุมงคลประเภทนี้นะวัดเนี่ยดังที่สุด นิยมสุดนะ